Hyenas เริ่มคืบคลานเข้าไป น่าประหลาดที่กวาง gazelles และเนื้อทรายยอมให้มันเดินผ่านไปอย่างสงบ สิงโตเสือดาวและแม้แต่เสือชีต้าเมื่อปรากฏตัวขึ้นจะสร้างความตกใจกับฝูงสัตว์เหล่านี้ ในขณะที่ Hyenas จะสร้างความตกใจให้เหยื่อเมื่อมันต้องการจะกินเหยื่อเท่านั้น หรือบางที อาจเป็นเพราะรูปร่างลักษณะของมันไม่เป็นที่น่ากลัวเท่าไหร่นัก แต่ลักษณะท่าทางไม่ใช่เครื่องพิสูจน์ของความโหดร้าย สมาชิกภายในฝูงที่อายุน้อยที่สุดพบเนื้อทรายที่ได้รับบาดเจ็บและมีหมาป่าเฝ้ารออยู่ Hyenas นั้นมีประสบการณ์ในการระวังตัวที่ดี Hyenas เดินอยู่อีกด้านหนึ่งของฝูงเนื้อทราย ไม่นานนัก Hyenas ก็เริ่มจู่โจมเนื้อทราย Hyenas ก็จู่โจมเนื้อทรายขนาดใหญ่เนื่องจากพวกมันปราศจากอุ้งเล็บที่แหลมคม อาวุธของมันเพียงอย่างเดียวคือขากรรไกร มันจะต้องกัดเนื้อทรายให้ติดในครั้งแรกเท่านั้น เป็นเวลา1 ปีมาแล้วที่พวกมันประสบความสำเร็จในการล่าเนื้อทราย และตอนนี้พวกมันต้องฝึกความชำนาญอีกครั้ง เวลาผ่านไป 2-3 ชั่วโมงแม่และลูก Hyenas ยังไม่ประสบความสำเร็จในการล่าเนื้อทราย แต่ความอดทนและความตั้งใจทำให้พวกมันไม่ละความพยายาม Hyenas พยายามอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ ดูจะได้ผล มันล็อกขากรรไกรของมันแน่น คอที่แข็งแรงของมันทำให้มันกัดเหยื่ออย่างเหนียวแน่น ลักษณะการกัดที่เหนียวแน่นและการบิดลำคอหงายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเช่นนี้ คอของ Hyenas จะต้องทนต่อการบิดและกระชากได้เป็นอย่างดีในขณะที่ขากรรไกรเพียงอย่างเดียวเป็นอาวุธ ไฮยีน่าได้ยินเสียงร้องของเนื้อทรายแล้วรีบวิ่งมาช่วย ทั้งแม่และลูกต่างก็ช่วยกันรุมถึงเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย น่าแปลกใจที่ว่าไม่มีเนื้อทรายในฝูงช่วยเหลือผู้โชคร้ายนี้เลย ไฮยีน่ามีประสาทหูที่ดีมาก ในไม่ช้าสมาชิกในฝูงจะกรูกันเข้ามา เศษเนื้อถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ไม่เพียงแต่ไฮยีน่าและฝูงแร้งเท่านั้นที่รุมถึงซากเหยื่อ หมูป่าเองก็เข้ามากินเศษอาหารที่อยู่บนกระเพาะเนื้อทราย และตกหล่นอยู่